อ่าสวัสดีค่ะ ผู้ใดเนาะหน้าตาดีๆบ้าโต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 ปานพระเอกหมอลำแท้
โอ้ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้
ได้พี่สังแน่นี่ ภาษา
ได้มาไล่ครับ
ได้มาไล่
อันเก่านี่ล่ะครับ
อันเก่านี่อ้างแล้วอ้างอีกเด้อ
แต่เช้านี่อ้างแล้วอ้างอีก
บ้านหักบ้านสร้างได้เบ
จักสิรักษาไว้ได้บ่บุนี่
ิดบ่ บ่เอาเขาเจ้าให้เอาไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ดิ
เงินก็ได้ <laughs> ครับบ่น้ำใส่ว่าติ
เด้อเด้อเด้อได้หลายเด้อเมื่อกี้คุณครูแม่เหมียวก็ติบไปเนาะเป็นกินกาแฟระหว่างทางเด้อขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ คุณครูสุวรรณศรีแมวเหมียวครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
อีสานสาบลาบ
ให้ค่ากาแฟมาอีกครับ
ใครกดหนึ่งอีสานไม่มา อีสานมากดหนึ่ง
ครับ
อีสานไม่มากดสองเป็นจังไดเป็นจังไดผู้ใด
ผู้ใดกดสองก็สิเสียใจแหน่จักหน่อยแหละ <laughs> ว่าติ
<laughs>
ก็สิผิดหวังหน่อยหนึ่งว่าติ
ค่ะค่ะเป็นจังไดเอาสิแกล้งผู้ใดอยู่บ่ได้คลิปนี้
สิโอ้ยบ่บ่แกงครับมื้อนี้งดแกงครับ เพราะว่ามื้อมื้อดีครับทำบุญครับ
เรามื้อนี้มาทำบุญ มื้อนี้มาทำบุญนะ
ครับ ยอด
อีสานสาบลาบโอ
ยอดหลายครับทำบุญร่วมกันครับ
้ ค่ะห้วยอีสานรวยเมื่ออยู่ได้นอนนี่เนาะรวยเมื่ออยู่ได้พ่อไข่อยู่ได้สนอนี่
ครับ ครับพอได้ค่าน้ำมัน
โอ้ พ่อได้ค่าน้ำมันเมื่ออยู่เนาะค่ะ
พอได้ค่ากับข้าวไปซั้นล่ะครับ
อ่า ใจวัดใจเพราะว่าคุณครูแม่เหมียวเฮ็ดคลิปมาหยังก็ใครว่าบ่อยากเชื่ออีสานปานใดเนาะโอ้ยมีแต่คุณยายแล้วตะกี้เพิ่นว่าอีสานบ่มาดอกเดี๋ยวก็ยากงัวยากนั่นยากนี่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ปัญหายายว่ายายเปลี่ยนใจดีกว่าเนาะว่าอีสานมาแน่นอนว่าซั่นเนาะโอ้สม
ครับ ถือว่ารับผิดชอบคำเว้าเจ้าของนะ เพราะว่าถ้าบ่มาพ่อแม่ แม่ๆ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้มานะครับ
อืมเนาะ
ต้องไปให้ได้นะ ต้องไปให้ได้นะ
เออ มีผู้ใดคิดตัวอยู่บ่
<laughs> แกล้งบ่ได้ยังว่า <laughs> แกล้งบ่ได้ครับมื้อนี้ห้ามแกล้ง
<laughs> ใจพ่อขาดเป็นบ่
ครับ
ใจพ่อขาดอยากเว้าพื้นเพิ่นหาเออโทษๆๆมันอยู่ในบัตรเนาะอดเอาเสียเนาะ
ครับครับ ครับครับอยู่ในวัดอภัย
เนาะ เอาไผให้ได้มาแล้วเป็นจั่งใดมาแล้วเป็นจั่งใด
อภัยให้ครับแกล้งไว้ครับ มาแล้วก็ดี ดีครับ ดีดีดีใจนำพ่อแม่ครับ เพราะว่ายอดยอดเงินหลายครับ คาดว่าแสนต้นๆนี่มันแสนปลายๆนะครับ แสน
เนาะ
ครับ แสนปลาย
ค่ะ ดีใจบ่คิดว่าพ่อๆแม่ๆ
ๆครับผม
เอฟ ซี สิมาหลายปานนี้
แม่นครับ ครับผม
ให้หลายปานนี้เนาะต่อยอดมาเรื่อยๆเป็นระยะๆมาแล้วเป็นพื้นที่บริเวณเป็นจั่งใดล่ะ
ครับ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  ก็บรรยากาศดีครับน่าอยู่ครับ
อืม
ก็ปูปลาก็คือสิหลายนะครับน้ำใช้ก็คือสิบ่อึดนะครับ
อืม
เป็นบ้านเทิงภูเขาแต่ว่ามีแหล่งน้ำนะครับ
อืม ค่ะ มีแหล่งน้ำมีเขื่อน
ครับครับ มีเขื่อนครับ
ก็เพราะว่าอยู่เทิงภูเขานี่ล่ะถึงเขื่อนเอาผู้อันผู้สาวโทรตามแล้วเด้อบัดนี้
ครับผม อะไร
อันแน่
อันอันอันเอื้อยตินี่เด้อว่าเพิ่น
อันน่ะ
เพิ่นสิว่าจั่งใดเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเบิ่งเพิ่นก่อนเด้อ
รับได้บ่น้อ
เบิ่งก่อนเพิ่นเป็นพระเอกซ่องต้องเบิ่งบ่ต้องติดตามชีวิตเพิ่นว่าเพิ่นสิเป็นแบบใดเด้อ
เพิ่นถามว่าตินี่ฮัลโหล
เออเบิ่งพระเอกซ่องเพิ่นสิว่าจั่งใดอ่ะอีสานเพิ่นอันนี้ก่อนเด้อ
ตัวใด
ให้คุณครูเพิ่นไปเนาะอ่าเอานะคะนี่บรรยากาศท้องทุ่งเอาเดี๋ยวขอช่วงล่าช่วงลอกอะเอาคุณปู่มานั่งลี่อยู่ไกลแท้เนาะบ่ไปเต้นหน้ารถแห่น้ำเขาคุณปู่
ปวดขาอยู่
ปวดขาบ่ปู่บ่อยากเมื่อแล้วบ่อยากฟ้าวเมื่อ
นั่งกดหมอดอยู่เว้ยเนาะ
อืมนั่งโอ้มันแดดเนาะปู่เป็นจังไดปู่ตื้นตันใจอยู่บ่มื้อนี้
ครับ เออ ดีใจน้ำอยู่คักแล้ว
อืม
คุณครูเฮ็ดมาดูดูโลด
เอาบ่ให้มาดูๆเลยติบ่เอาติใส่อัน
อืม
ไอ้ มุงค อันหยังเกาะหลังคามุงสังกะสีบ่เอาติ ฮะ บ่เปลี่ยนใหม่บ่
<laughs> เปลี่ยนคือกันล่ะครับ
เนาะ
ครับ
ฮ้วย พาไห้บ่เดี๋ยวนี้อย่าพาครูไห้ได
อ๋
เนาะปู่เนาะ
อ ปลื้มใจเนาะ
ปลื้มใจเนาะปู่เนาะ ซาบซึ้งใจ
แม่น มันเป็นสวนเราบ่เคยมีคนเฮ็ดต้นเฮ็ดหยังมาแบบนี้จักเที่ยนะ
อืม อันนี้เพิ่นมาเพราะหยัง เอาปู่
ครับ
เพิ่นมาเพราะหยัง
ครับ
ปู่รู้จักบ่แต่ละคนที่เพิ่นมานี่เพราะหยังรู้จักอยู่บ่ปู่
มาเที่ยน้องมะมะนะมะนะอันนั้นครับ
เออ มาเพราะว่าเป็น เอฟ ซี น้องมานะ
ครับ
ครูแมวเหมียวก็เป็น เอฟ ซี น้องเดะ
ครับ
มีเป็น เอฟ ซี เราก็เออ พอ พออยู่ใกล้แหน่ มีความตั้งใจ เจ้าของตั้งใจแล้วก็ลอง
ลอง
อนุโมทนา
ครับ
บ่คิดเลยเดะปู่เอ๊ยว่าหมู่เพิ่นสิมาเฮ็ดนำเรา
ครับ
บ่ บ่เคยคิดเลย
แม่นอยู่
ไผสิเนาะ นั่งเว้าอยู่เทิงอากาศพู้นเนาะ
แม่นอยู่ครับ
ปู่เนาะ หมู่เพิ่นเห็นออนไลน์
ครับ
จักครูอันนี้มาอิหยังมาเว้าหมอลำอยู่มามื้อหนึ่ง
อืม
ผัดพามาเชื่อคุณครูโอนเงินมาอยู่ตับตับอยู่
อืม ครับ
ได้แสนหกเนาะปู่เนาะ
ครับครับ
แต่กี้เราว่าได้ โอ๊ย หาสามสี่หมื่นครูก็ดีใจ
ครับ
อันนี้ผัดได้ตั้งหลาย
ก็รอด รอด รอดเป้า จั่งหลาย
โอ้ยเนาะค่ะ หลายหลายหลาย เอาปู่อวยพร
พ่อแม่ก็
ค่ะ
ช่วยเหลือจั่งซี้มันก็ดีอยู่ดอกครับ อืม
อืม
ได้เฮ็ดวัดเฮ็ดวาให้เขามันแล้ว ครับ
ค่ะ ก็โปรเจกต์หน้าคุณครูก็ขอให้มอบให้เฮ็ดให้ทางน้องเพิ่นแหน่หั้นนะปู่เนาะพ่อพ่อแม่เพิ่นก็อยากให้
ครับ ครับ ครับ
บางคนเพิ่นให้มาลัยทางพู้น บัดนี้บักหล่าอยากปลูกเรือนปลูกซานเห็นเรือนเห็นซานคุณครูแม่เหมียวก็เห็นแล้ว หลังคามันก็รั่วเนาะ มันลำบากเวลาฝนตกฝนรินเห็นเบิดนั่นล่ะปู่เว้าง่ายๆคุณครู
ครับ
ย่างทั่วเรือนเนาะ เว้าง่ายๆเห็นเบิดซุหม้องครูก็ถ่ายให้เบิ่งซุหม้องคือกัน
<chuckles>
เออ เรายังต้องการกำลังใจอยู่ก็ อันนี้ก็คือเป็นการทดสอบใจพ่อพ่อแม่แม่นั่นล่ะ
ครับ
ได้ส่ำนี้โอ้ เนาะปู่เนาะ
ครับครับ ครับ โอเคแล้ว
ลองลองเทื่อหน้านี่มันสิส่ำใด
ครับ
นั่นคือครูว่าขนาดเฮ็ด เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานช่วยน้องนี่ล่ะ
ครับ
มันก็สิเป็น เป็นไปได้
ครับ
คุณครูก็สิ เอ้า เป็นตัวแทนรวบรวมมาหาน้องหาหยัง และแต่กี้บางคนก็โอ้ คุณครูแม่เหมียวมาหาผลประโยชน์เพิ่นว่าซั้น มันบ่แม่นซะเนาะปู่บัดนี้มันกลายเป็นว่าให้ผลประโยชน์กับ
ครับ ครับ
คนที่เกี่ยวข้อง
แม่น
นะคะ ทั้งเมื่อยเดะคุณครูก็ได้เสียงแหบเสียงแห้งเนาะปู่
โอ้ย แดดโพดครับเว้ย
แดดแดดแดดค่ะแดด
เออส่ำนี้พอดีแห่ผมเว้าหา
เออเพิ่นผัดจ้าวใส่เราอั่นพู้นเนาะ
เออ เขา
ตะกี้เพิ่นว่าตอนเช้า
เฝ้านำเอฟ ซี เอฟ หยัง
อืม
พระเพิ่นบ่อยู่
พระเพิ่นบ่อยู่เนาะแม่นค่ะ
พระไปบวช <chuckles>
คือพระไปบวชพระก็กิจนิมนต์เพิ่นหลายเนาะปู่เนาะ
ครับ
เอ้าปู่มื้อนี้วันเกิดบักหล่ามานะอายุสิบเจ็ดปีเป็นผู้บ่าวน้อยผู้พานแล้วเดะ
ครับ ครับ
อวยพรบักหล่าเราแหน่
โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะ อั่น คุณครูให้คุณครูโลด
แต่เก่าเคยอวยพรไหม เอาก็ให้บักหล่า อ่าจั่งใดล่ะ
ให้
เอาเว้าดูจากใจปู่หั้นแหล้ว
เออ บักหล่าก็ดูแลเจ้าของ เบิ่งเจ้าของลูกเอ้ย
เออ ค่ะ
เออ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาตามเรามาตลอดเด้ลูกเอ้ย อดอยู่อดนอนน่ะ
ค่ะ อดอยู่อดนอน
เออ
กินก็
กินก็ลำบากอืมครับ
อย่ากินหลายเนาะเออ กินก็ลำบาก กินก็แนวมันเป็นประโยชน์แหน่น่ะสิ
ครับไคดอกอาแคทเพิ่นก็ไปนำอยู่ช่วงนี้
อืม
ก็สิง่ายดอกได้หลับได้นอนอยู่ว่าซั้น
ค่ะเออ
ครับ
ได้หลับได้นอน นอนกอดหมาอยู่
ครับ
อืม หมาก็จนสิเหงา
<chuckles>
จักหน่อยเพิ่นก็มาเกือกขี้ดินแดงบ้านเฮานี่ดอกครูว่า
ครับ สิบ่เกลียดคือว่าเหรอคุณครู
เออเนาะครูว่าให้มันให้เขาอุ้มเล่นลงไปอยู่แถวหันครูว่าจักหน่อยครูแม่แมวก็สิได้มาอุ้มอยู่แถวบ้าน
เออ
<laughs> สวนสวรรค์ไปล่ะ
ครับ
จั่งใดก็ยังว่าสิมาหาคือเก่าเด้อค่ะ คุณปู่เด้อมีงานมีหยังก็ได้คุณครูก็ได้จ้ะเอาจั่งซั้นล่ะเพราะว่า
ครับครับครับ ครับ ครับ มีหยังก็สิให้เพิ่นโทรไปหาคุณครูดอก
ค่ะค่ะได้ได้ค่ะคุณปู่ก็ให้เพิ่นสะดวกเพิ่นสบายเพราะว่าคุณครูก็คือบางคนถามว่าอ่าหยังก่อนน้องมานะคือบ่มานั่นครูว่าโอ๊ยบ่ได้บอกว่าให้น้องมานะมาเด้ให้เพิ่นทำหน้าที่เพิ่นโลดเฮาก็ทำหน้าที่
ครับ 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 ครับ
เอฟ ซี กับแม่ผลบุญก็ยังสิส่งยังสิหนุนเพิ่นเนาะปู่เนาะ
ครับครับ ครับ แม่น
นะคะปู่ก็ได้ปู่ก็รักษาสุขภาพได้
ครับ
อันกำลังสิได้อยู่กินแซ่บกำลังสิไข้กำลังสิได้เบิ่งอยู่เรือนหลังงาม
ครับ
บาดนี้ก็อดเอาได้ป่วยเข้าไข้
โอ้สมความมุ่งมาดปรารถนาเลยแม่คุณครูเอ้ย
จ้ะ ค่ะค่ะนั่นล่ะอดเอาคุณครูว่าถ้าเบิ่งความสำเร็จ
ครับ
เดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ฮักแพงคือเก่าคะแนนเจ้าคะแนนมานะนั่นให้เป็นคนเป็นน่าฮักขึ้นนี่
ครับ
บ่ให้ลืมบุญลืมคุณคนเพราะคนเฮาก็จะ
ครับ
มีอยู่สิ่งเดียวเนาะคือคือเฮานี่แหละลูกเต้า
ครับแม่นอยู่ ครับ
อยู่บ้านอยู่เมืองฮักแพงเฮาคุณครูก็สิได้เอาข่าวของคุณปู่เอ่ยกล่าวไปเนาะเนาะค่ะ เอ่ยกล่าวไปว่าปู่ก็เป็นห่วงอยู่เนาะมานะเนาะสุขสันต์วันเกิดเพิ่นเด้อบักหลาเด้อเอา
ครับ ครับ เออ
ลาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้แล้วเนาะคุณปู่เนาะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
น้องชามานะคะ ต่อไปก็จะมีน้องอะไรนะ น้องมีตังบอกค่ะ <laughs> หมาคุณน้องมานะเนาะค่ะ